คอมันแห้งโอ้เดี๋ยวนะครับผม จ้าจ้าจ้าคอมันแห้งก็เติมน้ำซะก่อน
บ่เกิ น6 โมง
6 โมงแรงบ่
6 โมงเช้านี่ละได้ฟังแน่นอนข้อมันแห้ง ว่าไปเอา
บวชในท่านบ้านสอดมาจอดพอท้องสาง เป็นชาวสวนชาวนาต้องพึ่งพาฝนฟ้า ปีใดฝนตกล่าชาวนาก็ลำบากทุกย้อนปากยากย้อนท้องมันหุ่นห่วงบัดหาหิว ล้างทะบีดจิ้วจิ้ว ใส่กิ้วแต่คิ้วจับพอท้องสายอมหลับว่าทุกจนทนทอ อีกอันหนึ่งคะนิ่งไปถึงคอเป็นหนี้ท่อกอสอโน่นกคอบ่ทันไทย ธนาคารกระทวงไหลนอกระบบกระทบต้นมันลายล้นจนนับลง มือนี้เว้าบ่ไก่บ่โคงเสียบุญทรงสิมาหาหอดเวลาโทนัดมัดเจ้าของความเว้า พ่อใหญ่สา สั่งมาอุกสั่งมาเอาต้นบ่มีทรงเขาเงินไขเขาบ่ทัน ใจ โอ้ยจังแม่นเป็นตานายเขาเอาตายแท้มือนี้ ทั้งติดนี้แม่นขาหวย อยากรวย เด้ ขออนุญาตพี่น้องนะครับประกาศให้จะข้าวก่อน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วงนี้ รถทะเบียน ถอถุงจอจานนะครับ7921กรุงเทพมหานครนะครับซอยไปขยับรถในเด้อพี่น้องเด้อ รถทะเบียนถอถุงจอจาน7921กรุงเทพมหานครนะครับไปขยับรถเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ว่ามันเจ้าของเมียเฮียนเหรอติ
<laughs> ผมเมื่อดอกเพิ่นก็จะอยู่หน้าหันนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยยานจะหมดหมดมวยเมียมาป่วยเป็นมะเร็งหนี้สินเต็งเทินทับจนนับหลวงงงบาเคยลงทุนขายขายืมเงินดอกเขามาตนกับดอกบ่ท่านทรงเฮ็ดอีหยังกับบ่โปงมีแต่กุดแต่เหียนทั้งตีเหียนใส่กรรมละเมียเอ้ยนี่แล้วเนาะเพิ่นว่าแห่งทุกข์แห่งซ้ำ แม่นแม่ยายนกน้อยแล้วคิดจังได้เราไปร้องเพลงแห่งทุกข์แห่งมวล บัดพ่อใหญ่ต้องสาคือเป็นแห่งทุกข์แห่งเศร้าแท้ โอมาเฟียคักแท่นี้กระได
ไอ้เฟียเนี่ยมันหนาว
หนาวก็ฮู้ว่าหนาวอยู่กับเฟียโพดเว้ยเจ้าก็ได้
ห่วยจมหยังแต่เสาแต่เสี้ยวแต่ละ
ข้อยกระจมเรื่องนี้เรื่องศีลคือเก่านั่นล่ะลุงเอ้ย ครับ พ่อเจ้าพระนั่นไอ้
อันเขาสิมาเอามือใดก่อนนี่ว่าจัง
เขาสิมาเอามือนี่แหละเสียบุญทรงมือนี่ คอยเราไปเพ้อปากรับปากกับเขาว่า
โอ้ย นาวีนะมา ตามแม่ป้ามา
เสียงผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวจะพาไปทวงหนี้
แม่นไผมาอีกไหม
แม่นหยัง
ใส่พญาท่องสา
เคยเห็นหน้า
ผู้ใดนี่
เจ้านี้
เจ้านี้
เออ
โอ้ยอย่าจับตี
ใส่พ่อใหญ่ท้องสา
ยืนอยู่นู่นอันนี้ไม่ใช่ทองสา
อันท้องหยังสั่น
ทองสี เกี่ยวเป็นกูคิดว่าอะไร
<laughs>
โอ้ นี่หรือพ่อใหญ่ทองสา
ครับสวัสดีครับผม
เอากองไว้นั่นแหละ ยืมเงินคนมาแล้วทำไมถึงทำเฉยเมย
ไม่ได้ไปยืมเจ้าได้
ดื่มเหล้าเป็นไหแล้วก็ให้น้ำตาไหลเลย แต่ก่อนเองเคยใจสู้บูจนยิบ
แต่ก่อนเองเคยใจสู้บูจนยิบตา
เอาคุณแท้
ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของลูกผู้ชายแต่เรื่องหัวใจ
แต่เรื่องหัวใจ
เฮ้ย
เรา
เราไม่สู่ใครดอกนะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นเพลงได้ยังไง
มันก่อน
มันเป็น
ลูกแพ้ไม่ไทยเลยเนี่ยมาลองอย่างนี้
สมองกูเสื่อมไปหมดเลย
ก็เลยค่อยตาม
ตามีนะว่าจับพญานีไว้
มูเจ้ามา
จับแล้วไว้เดี๋ยวกูไปเอิ้นพ่อสู่มา
ลูกบ่เคยเห็นหน้าจักเถื่อ
เสีย เสีย
เออ
อยู่พอดี
อยู่บ่เอ็น
แหลนเร็วๆรถสิหนีก่อน
มา นำกูมาเบิ่งดู มานำเอายากเอาซ่าแท้เงินน่ะบักทองสาเนี่ยเหรอ
โอ้ย โอ้เสียบุญทรงสวัสดีครับเสีย
อ่ะหวัดดีหวัดดีทองสา
โอ้คือมาไว้แต่นอครับวันนี้
ทองสาเอ้ย
ครับ
มาคือเสยเสยไว้ปานทรงผมสมัยใหม่แท้ โหลดบ่ทุบ่ฮอนละนอนยิ้มอิ่มกะใจ เป็นนี้เป็นศีลเฮานั่นที่ใส่เมื่อใดละหมอ เมื่อนี้นะมันก็ฮอดเมื่อที่เฮานัดกันละเด้สหาย
โอ้ยเสียครับคือจังสีดอกครับเสีย นัดกับหูอยู่ดอกครับว่านัดแต่ว่ามื้อนี้ ผมบ่มีจักบาทจักสตางค์เลยครับเสีย
เอา
อันผมขออนุญาตเสีย ขอความกรุณาเสียนัดเป็นมือหนาได้บ่ครับเสียผมสิหามาคืนทุกบาททุกสตางค์เลยครับเสีย
ห่วย
เอาง่ายโพด
เมื่อสีเว้าง่ายเท่านี้ทองสา
เอา
บ่มีเงินโตกับเอาแนวมีข่าวมาแทนของเงินโตสตี
อันเสียครับของมีค่าอยู่ในเฮือนผมกับบ่มีหยังจักอย่างครับเสียกับเบิ่งเอารถสภาพเฮือนผมอยู่จังสิมีแต่ถ้วยแตกกับโป๊ห่างนะครับเสียในเฮือนน่ะบ่มีหยังจักอย่าง
มันเป็นไปไประบักทองสา มึงอย่าสุมาเล่นกับกูไรเถอะเว้ย
โอ้ย
กูบ่เสียหรอกว่าในเฮือนมึงน่ะบ่มีของมีค่า
บ่มีอีหลีครับเสีย
สมุน
ฮะ
สูมากันไปคนมาในเฮือนมันแนวใดมีค่าสูขดออกมาให้เบิดอย่าสูจงไม่จะอันจากอย่างไป
ไปเอาเขาอยู่ในเรา
เอาอุ้ย เจ้านายเอ้ย
ไปแก้ง่วงอยู่ในคอก
มันบ่เป็นแนวนี้เลยตัวนี้ พ่อจุดนี้พ่อดิ
เอาเบิด
เออ
บางกะกตีบ่คือคักซะ
อันนี้ผู้ไหน
พ่อ
มึงก็เฮ็ดให้มันคือในแบบหยังเด้อ
พ่อ เจ็บบ่ครับพ่อ เป็นหยังเขามาทวงเงินเฮาซื่อๆเป็นหยังเขาคือว่าตีมาขาพ่อจังซี่ครับ
เอาเดี๋ยวลูก
เจ็บไรบ่ครับพ่อ
ท้องผา
ห่วย
ตัวบ่ได้ออกไปหน้าน้ำแมวบ่ลูก
บ่ได้ออกไปครับ
ผู้ใดละบัด
ผมจอบฟังอยู่หลังบ้าน โดนเติบแล้วครับพ่อ
แสดงว่า ลูกได้ยินเบิดทุกอย่างที่พ่อบอกกับเสียเบิดแล้วว่าลูก
ได้ยินเบิดแล้วครับ
โอ้ ตายกูตาย
ท้องผาบ่ได้สา มาหาพ่อย่อมือนบ
ลูกไส้มันตอน
ขอโทษเด้อพ่อ ลูกนั่งหลบอยู่ในสวนส่วนได้ยินโนมืดเกียง
บานแมันบ่ได้แม่นลูกไส้มัน
บ่มีคำสิเทียงตาน แล้วแต่เสียสิสงสารเงินหลากล้านน้อยพ่อ
โอ้ย มันมามีคำว่าสงสารกันแล้วกันละบังหำ
พ่อเป็นคนสร้างก่อมือนี่ผมรับรู้จากไปกู้ตั้งแต่หึง
<laughs> อันเรื่องกูตั้งแต่เฮิงเนาะมันบ่สำคัญดอก มันสำคัญที่ว่าเฮามาเมื่อนี้เฮาก็อยากได้เงินของเฮา โตเฝ้าไปหาเงินมาใส่หนี้แทนพ่อโตสบายทองผาไป
สิหามาจะใส่ละเนาะพ่อบัดนี้
เว้าซื่อๆซะ คันหามาบ่ได้ภายในมื้อนี้นะ เฮาบ่รับประกันนะ ว่าชีวิตพ่อของโตนั้นสิเหลือบ่หามาบ่ได้นะกูยิงมันทิ่มแท้ๆล่ะ
ถึงขันยิงกันเลยบอกครับเสีย
<laughs> เอ๊ะ
ลูกหลา เขาสิเฮ็ดจังไดพ่อคือคิดบ่ออกแต่ลูก
เอาจังสี่ครับพ่อ
จังไดลูก
เดี๋ยวผมสิลองไปคุยไปเจรจากับเสียเพิ่นเบิงครับ
เอาลองคุยเบิ่งลูกเด้อ
ครับ
คอยบอกกับเพิ่นเด้อลูกเด้อ
ครับ เสียครับ
เออ
คือว่าในตอนนี้ ผมก็พอของผม คือสิบ่มีเงินให้เสียดอกครับ
ว้าย ตัวคือสิมาบอกไงเถอะบักหำ ตัวพอมีเงินโตก็ไปเอาน้ำมีคาเขาของไหนที่มีค่านะกูเอาเบิดไปโคนเอาไม้กูทำแม่
ของยุคของมีค่าอยู่เงี้ยของผมบ่มีจักอย่างเลยครับเสีย
บ่มีหยังเลยเสีย
มันเป็นไปเป็นระบักทองผา งัวควายในเจ้าของนะมึงจุงไปหาซี่แตกยังมึงก็จุงไม่กูทำแม่
ง้อผู้อื่นง้อพญายศรี
จังได้ครับพ่อ
จังไดล่ะ
เสียครับ เอาจังสีครับเสีย ผมสิขันอาสาแทนพ่อของผม ไปทำงานรับใช้เสียเองครับ
ฮะ ไปทำงานรับใส่
แม่นแล้วครับ
<laughs>
ห่วยเฮาพอ
หัวเฮ็ดหยัง
แม่นอยู่บ่ลูก
เอา กูกับหัวต้องกูเป็นตัวโกงเนาะ
บอกมาสละพอ
บ่ มันวางไหน
มันว่ามันจะไปใส่หนีแทนพอมันมึงเบิ่งสภาพมันดูเอ็นนะสิมันเห็นอย่างใดแน่
รูปร่างหน้าตาอรชอนอเดนหนังสีมันจะไปท่วงหนีมาเฮาบ่ได้เด้นี่
มันเห็นว่าได้กันแล้วกันล่ะ
เดี๋ยวสัมผัสก่อน
เออคันบ่เอามันเอาคอยก็ได้
เอาไปหยังมึงบ่มีประโยชน์
ว่าเป็นตะคือจังเม็ดติ
คนเหนียวมาไล่คาคาแขก มุดฉันบ่สีหมากระเป๋า
เอาว่าไปกัน
แล้วหนู ลำหน้าไฟอย่างนี้ได้ไหมลูก
โอ้ย
มันก็มาจังสั้น
เงินกูจะว่าจากล้านเสียไปล่ำหนาไฟมัน
จะไปฝากไว้น้ำหลวงปู่หาคนตาย
ได้ไปก่อนลูก ได้บ่ได้ก็ว่าได้ไปก่อนลูกละ
อัน ได้อยู่ครับแต่ว่าขั้นผมเพชรบ่ได้ผมจะให้เจสอนเอาดอกครับ
ดีเหมือนกันเดี๋ยวเจ๊จะสอนใครนอนโรงพยาบาลพอพะงาบพะงาบเราไปแจกเบอร์โทรไว้เลย
ได้ครับ
เอามันไปล่ำหนาไฟรับจ้าง
เอ็น มึงเบิ่งเงินกูด้วยจะมาจากล้านมึงเสียมันไปรับหนาไฟมันจะได้ไงวะเอ็นเงินน่ะนะ
เอา กำชีดีก็กำโต๊ด
โอ้
เอาไปก่อน
เอาอีหลีติดเดี๋ยวนี้
เอาไว้โลด
อ่ะกูจีเสียครับมึงก็ได้
เอาไปเฮ็ดงานบ้านน้ำคอยก็ได้
<laughs> เออขั้นโตเบาจังสัน เฮากระส่วนพอใจ เงื่อนไขเฮากำหนดเองสิเข่งงานหรือนั้นสาง ยอมรับโตใจกล้าเป็นการหาวิธี ทางออกนี่ก็ดีอยู่ สหายเอ้ย
ครับผม
เอาตามนี้เด้อหมู่ ให้โตอยู่เฝ้าบ้าน มีเงินล้าน จัง คอยคืน โอ้ยเด้อหมู่เด้อ
เสียครับขั้นเสียเบาจังสันผมกับกันพ่อโต เออไปสลูกไป
อ่ะ
เออพอผมไม่หยังที่สั่งเลยล่ะลูกไป
ไปอยู่น้ำเสีย <laughs> เอาไปเห็นงานดีนะเสียมีโบนัสให้ คนรอพี่บ้างจะหาทาง แวะไป